กราบสวัสดีครับ วันนี้ผมนำท่านผู้ชมมารับชม เหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก เหรียญหลวงพ่อขัน วัดนกกระจาบ เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ เชิญท่านผู้ชมไปรับชมพร้อมๆกันได้แล้วครับ เชิญครับผม สวัสดีครับ วันนี้ผมนำท่านผู้ชมมารับชม เหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก เหรียญหลวงพ่อขัน วัดนกกระจาบ เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับผม ความสวยสดงดงามเป็นยังไงบ้าง ผม นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผม จะให้ท่านผู้ชมดูเหรียญหลวงพ่อขัน วัดนกกระจาบก่อนนะครับ ความสวยสดงดงามเป็นยังไงบ้างนี่ครับ เป็นเนื้อเงินนะครับผม เป็นห่วงเชื่อมสมัยแต่ก่อนนะครับผม นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมพิจารณาไป พร้อมๆกันนะครับผม นี่ครับด้านหลัง เป็นอย่างนี้นะครับผม เหรียญหลวงพ่อขัน นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับผม ความสวยสดงดงามนะครับผม ที่ผมนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชม จะมีวงเดือนอยู่บนหัวนะครับผม เหรียญหลวงพ่อจงแล้วก็ จะมีวงเดือนล้อมรอบนะครับผม เหรียญหลวงพ่อจงความ ความสวยสดงดงามก็จะเป็นคล้ายๆกันนะครับผม ดูด้านหลังเหรียญหลวงพ่อจงเลยนะครับผม นี่ครับ ด้านหลังจะเป็น อัดกระบอกนะครับผม นี่ครับ มันจะเป็นขอบล้นๆออกมาครับผม สองพันสี่ร้อย ลงนะนี่เนี่ยครับมันเหรียญหลวงพ่อจงนี่นะครับ จะเป็น อัดกระบอกมานะครับผมนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผม นี่เป็น หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับนี่ครับ ความสวยสดงดงามเป็นยังไงบ้างครับ ครับผมเป็นเหรียญ เก่าอยู่นะครับผมนำมาฝากท่านผู้ชมได้ รับชมแล้วก็พิจารณาไปพร้อมๆกันนะครับผม ครับเดี๋ยวจะหยิบขึ้นมาให้ท่านผู้ชม ได้รับชม นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับผม นี่ครับความสวยสดงดงามความเก่านะครับผม นี่ครับ ของเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับผมนี่ครับ จะมีวงเดือนอยู่บนหัวนะครับผมเหรียญ เหรียญหลวงพ่อจงนะครับผม นี่นะครับ จะมีเป็นเม็ดเล็กๆนะครับนี่วงเดือน นะครับผม ตรงซอกจักรแล้ก็ต้องคมชัดนะครับผมนี่ครับ นี่ครับความสวยสดงดงามก็อยู่ประมาณนี้ นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผม นี่ครับ นี่ก็คือ เหรียญหลวงพ่อขันนะครับผมเนื้อเงินนะครับผม นี่ครับผม นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผม ด้านหลังของเหรียญหลวงพ่อขันนะครับผมนี่ครับ เป็นเนื้อเงินนะครับผมนี่ครับ นำให้ท่านผู้ชมได้รับชมพิจารณาไปพร้อมๆกันนะครับผม ครับอันนี้ก็เป็น เป็นพระ ของหลวง ปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับผมนี่ครับ นำให้ท่านผู้ชมได้รับชมเป็นพระเนื้อผงนะครับผม นี่ครับการตัดพิมพ์สมัยแต่ก่อนนะครับผม นำให้ท่านผู้ชมได้รับชม วัดกิ่งแก้วนะครับผมยันสาริกานะครับผม นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมไปพร้อมๆกันนะครับผม ครับนี่ครับความสวยสดงดงามก็ อยู่ประมาณนี้นะครับผม นี่เป็น เหรียญหลวงพ่อเดิมเหมือนกันนะครับผมวัดหนองโพนะครับผมนี่ครับ ทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับนี่ครับ เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ความสวยสดงดงามก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม มีอะไรติชมก็ติชมมาได้นะครับผม วันนี้ผมก็ อันนี้ก็เป็น หลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะครับผมนี่ครับ ความสวยสดงดงามของ หลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผม ความเก่านะครับผมนี่ครับ นี่ครับแบบเขียนยันทั้งหลังนะครับผม นี่ครับ ขึ้นไขนะครับผมหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่าเก่าแล้วนะครับ นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผม หกองค์นะครับผม ครับมีคำติชมยังไงก็ติชมมาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอ กราบสวัสดีครับ